กฐิน ตามพระธรรมวินัย กฐินคืออะไร และคฤหัสถ์จะเกี่ยวข้องกับกฐิน ได้อย่างไรบ้าง จากการสนทนาธรรมที่โรงแรมชัยคณาธานี อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง 7 พฤศจิกายน 2561
คำที่กล่าวว่ากฐินตามพระธรรมวินัยนะคะไม่ใช่เรื่องเงินทองเป็นการถูกต้องแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้นะคะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นกฐินเนี่ยไม่ใช่กฐิน แต่เป็นเรื่องเงินทองเพราะว่าถ้าเป็นกฐินจริงๆไม่ใช่หน้าที่ของคฤหัสถ์เพราะว่าเป็นเรื่องของพระวินัยขอเชิญคุณธีรพันธ์ค่ะ
กฐินความหมายก็คือไม้สะดึงสำหรับที่ขึงผ้าทำจีวรสำหรับภิกษุที่จำพรรษาครบ3เดือน เมื่อออกพรรษาแล้วก็มีเรื่องที่ท่านแสดงไว้ในพระวินัยนะครับก็คือภิกษุจำนวนหนึ่งนะครับ30รูปไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแต่ว่าในระหว่างทางไปไม่ทันก็พักอยู่ที่เมืองสาเกตภิกษุที่พักอยู่ก็ดีใจคิดถึงว่าระยะทางเพียง6โยชน์เองแต่เราก็ไม่ได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคจนออกพรรษานะครับก็กระทำภาวนาเดินทางไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคก็ตรัสถึงความเป็นมาหรือว่าเหตุที่มาเนี่ยความอยู่สบาย ภิกษุเหล่านั้นซึ่งเป็นชาวปาไถยรัฐนะครับ30รูปทูลตอบถึงว่าที่มาเนี่ยก็มาระหว่างทางก็ลมเลนเต็มไปด้วยน้ำเป็นเหตุให้จีวรเนี่ยเปียกชุ่มก็เป็นเหตุให้พระผู้มีพระภาคนะครับทรงแสดงถึงเรื่องของการที่จะกรานกฐินกรานกฐินนะครับกรอานกรานกฐินก็คือการกระทำกฐินกรรมสำหรับภิกษุเนี่ยที่ออกพรรษาแล้วนะครับจะได้มีผ้าไว้สำหรับใช้แต่ว่าในระหว่างที่แสวงหาผ้าต้องกระทำภายใน1เดือนหลังจากออกพรรษาถ้าเลยจากนั้นแล้วก็กระทำไม่ได้แล้วนะครับต้องภายใน1เดือน เพราะนั้นเป็นเรื่องของผ้านะครับเป็นเรื่องของภิกษุที่ท่านจะร่วมกันสามัคคีการที่จะกระทำผ้าผืนใดผืนหนึ่งเนี่ยสำหรับภิกษุที่ทรงคุณหรือว่าภิกษุที่สมควรที่จะได้รับอย่างเช่นเป็นภิกษุที่เป็นพหูสูตรเล่าเรียนพระพุทธพจน์ ในที่ประชุมสงฆ์ก็พร้อมเพรียงกันถวายให้ภิกษุรูปนั้นได้ผ้าไว้ใช้สอย หลังจากที่อยู่จำพรรษา อันนี้กับเรื่องของภิกษุไม่ใช่เรื่องของคฤหัสถ์ที่จะมาเกี่ยวข้องเลยนะครับ
ชีวิตของพระภิกษุไม่ง่าย ต้องเป็นผู้ที่มั่นคงในพระธรรมวินัย และรู้ว่าตนเองเนี่ยสามารถที่จะขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิตตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ เพราะฉะนั้นผ้าเป็นสิ่งซึ่งไปขอคนอื่นชาวบ้านที่เขาไม่บอกไว้ว่าถ้าท่านประสงค์สิ่งใดก็ขอให้บอกเพื่อว่าจะได้ถวาย ที่ใช้คำว่าปวารณานะคะหมายความว่ารู้ว่าชีวิตของพระภิกษุเนี่ยดำรงอยู่ยากเพราะฉะนั้นคฤหัสถ์ก็คิดว่าสิ่งใดที่จำเป็นต่อพระภิกษุแต่พระภิกษุไม่สามารถที่จะไปเอ่ยปากหรือแสวงหาหรือว่าไปซื้อหามาได้เพราะว่าเป็นผู้ที่ไม่มีเงินและทองก็ปวารณาแสดงความประสงค์ว่าภิกษุรูปนั้นมีอะไรที่ต้องการก็ขอให้บอกนะคะชาวบ้านผู้นั้นก็จะทำให้ถวายให้ด้วยเหตุนี้ค่ะสำหรับผู้ที่เป็นพระภิกษุแต่ว่าไม่มีใครปวารณาก็ไปหาผ้าใช่ไหมคะตามที่ต่างๆตามมีตามได้ป่าช้าบ้างอะไรบ้างนี่คือชีวิตที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งคือไม่เอ่ยปากแม้แต่จะขอซึ่งเป็นการรบกวนคฤหัสถ์ เพราะว่าเขาจะลำบากแค่ไหนใครจะรู้นะคะชีวิตของใครก็ไม่สามารถที่จะมีคนอื่นรู้ได้ด้วยเหตุนี้ค่ะเรื่องของการกฐินซึ่งหมายความว่าการกระทำกฐินตามพระธรรมวินัยเพราะกฐินคือผ้าสำหรับพระภิกษุที่เมื่อต่างคนต่างแสวงหากันมาแล้วนะคะก็ร่วมกันทำผ้าผืนนั้นให้เป็นผ้าที่สามารถที่จะเป็นจีวรหรือเป็นสบงหรือเป็นผืนหนึ่งผืนใดก็ได้ที่จะให้ภิกษุผู้ขาดผู้จำเป็นต้องใช้โดยต้องได้รับอนุมัติจากสงฆ์ว่าจะมอบผ้าผืนนี้ให้ใครทั้งหมดเนี่ยค่ะขัดเกลากิเลสชนิดซึ่งไม่ใช่อยากได้ก็ขอหรืออยากได้ก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะได้มานะคะแต่ต้องขัดเกลากิเลสอย่างยิ่งโดยศึกษาพระวินัยอย่างละเอียดว่าแม้แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามต้องให้เป็นไปตามพระวินัยซึ่งขัดเกลากิเลสด้วยเหตุนี้นะคะคฤหัสถ์ก็สามารถที่จะถวายผ้ากฐินได้ เพราะทรงอนุญาตไว้ถ้าภิกษุหาไม่ได้ใช่ไหมคะลำบากมากผ้าไม่พอคฤหัสถ์รู้ก็ถวายผ้าเพื่อเป็นกฐินตามพระวินัยหมายความว่าเป็นผ้าที่ได้รับจากคฤหัสถ์ในโอกาสพิเศษในกาลพิเศษพ้นจากกาลนั้นเวลานั้นแล้วก็ไม่ใช่กฐินเพราะว่าตามบัญญัติไว้ในเวลาที่จำกัดด้วยแสดงถึงความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวการสละและการจะมีชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะด้วยความผาสุกไม่ใช่ด้วยการแข่งแย่งหรือว่าไม่ใช่ด้วยเหตุอื่นใดด้วยเหตุนี้นะคะเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้คฤหัสถ์เนี่ยถวายจีวรได้ คฤหัสถ์นั้นก็ถวายเฉพาะจีวร เท่านั้นเพราะว่าภิกษุมีเงินทองไม่ได้เลยค่ะเป็นนิสสัคคิยะอาบัติคือโทษผิดที่ไม่ประพฤติตามพระธรรมวินัยเพราะเหตุว่าชีวิตของบรรพชิตสละทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมารับเงินทองอีกได้หรือ ในเมื่อได้ตั้งความประสงค์จริงใจแล้วว่าจะขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิตเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นชีวิตของบรรพชิตจะไม่เกี่ยวข้องกับเงินและทองเลยแต่จะมีชีวิตตามสิ่งที่จำเป็นซึ่งคฤหัสถ์ที่เห็นประโยชน์ก็อนุเคราะห์ตามสมควรในเรื่องของจีวรเครื่องนุ่งห่มเสนาสนะที่อยู่อาศัยที่พอเหมาะพอควรในเรื่องอาหารบิณฑบาต ตามมีตามได้เขาให้อะไรก็ไปเลือกไม่ได้แล้วก็ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเท่านั้นอยู่ได้ไหมได้แน่นอนโดยเฉพาะผู้ที่จะขัดเกลากิเลสอาหารอิ่มแล้ว ก็พอแล้ว เสื้อผ้าพอสมควรที่อยู่ก็มีแล้วเวลาที่ป่วยไข้ก็มียารักษาโรคชีวิตดำรงอยู่ได้เพราะขัดเกลากิเลสเพราะฉะนั้นกฐินไม่ใช่อย่างที่พุทธบริษัทผู้ไม่เข้าใจและไม่รู้จักพระพุทธศาสนากระทำสืบต่อกันมา โดยการที่ กฐินคือเงินใช่ไหม ไม่ใช่กฐินคือผ้าที่อนุญาตไว้ตามพระวินัยบัญญัติและบางคนก็หาวิธีที่จะได้เงินโดยการที่ให้มีผู้ที่ถวายกฐินเนี่ยเป็นเจ้าภาพใช้คำว่าเจ้าภาพแต่ผ้าผืนเดียวและคนที่อยากถวายเยอะก็เลยมาร่วมกันเป็นกฐินสามัคคีเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกันแต่ว่าคนหนึ่งเท่านั้นที่จะเป็นเจ้าของใช่ไหมคะคนอื่นก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันเป็นสามัคคีไปทุกอย่างเนี่ยคิดเองทำเองเป็นการทำลายพระธรรมวินัย โดยที่ไม่เข้าใจเลยค่ะคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะแต่ความจริงเมื่อไม่เข้าใจธรรมะไม่เข้าใจพระวินัยก็ทำสิ่งที่คิดว่าพระภิกษุ ก็คือเหมือนคฤหัสถ์ทุกอย่างเพียงต่างกันที่จีวรเครื่องนุ่งห่มเท่านั้นที่ต่างกันแต่ชีวิตความเป็นอยู่เหมือนคฤหัสถ์สมัยนี้นะคะบางแห่งก็รับประทานอาหารเย็น ถูกไหม ความจริงต้องเป็นความจริงค่ะเพื่อแก้ไขสิ่งใดที่ผิดเมื่อรู้ว่าผิดต้องแก้ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็เป็นการทำลายพระศาสนาด้วยเหตุนี้นะคะถ้าเป็นผู้ที่เคารพในพระธรรมวินัยในพระรัตนตรัยก็คือต้องศึกษาให้เข้าใจว่าอะไรถูกอะไรผิดถ้าเราเข้าใจผิดนะคะก็ศึกษาให้ถูกแล้วก็ทิ้งสิ่งที่ผิดไป ไม่ใช่ว่าจะทำตามกันเหมือนเดิมให้ผิดต่อไปซึ่งก็เป็นการทำลายพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ควรอย่างยิ่งนะคะที่จะเป็นผู้ตรง